5-6 คู่นะครับ โอ้โห และนี่คือ กำลังใจนะฮะ กำลังใจของน้องเมกอภิสิทธิ์ครับ และก็ น้องต้าสมุไรครับนี่ฮะคู่ต่อสู้ ทั้งสองคนครับ ที่ต่อยกันได้สมศักดิ์ศรีมากครับคุณผู้ชมครับ นะต่อยกันจริงจังโอ้โห เขาเรียกว่าลุ้นกันขี้เยี่ยวเหนียวกันเลยทีเดียวเชียว กราบขอบพระคุณนะครับสำหรับนะคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับยังไงก็ ฝากนะครับเต็นท์มาก่อนนะครับ
ครับผม
เอาไว้ด้วยกันแล้วกันครับ
ก็ มีนักแฟนเพลงที่อยู่ในสนามนะครับอย่าเพิ่งกลับไปไหนครับยังเหลือมวยให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกประมาณ 5-6 คู่นะครับ รอสักครู่นะครับเดี๋ยวให้ทีมงาน ได้ถ่ายรูปนักมวยบนเวทีก่อนนะฮะ FC แฟนคลับนะครับใครที่อยากถ่ายรูปคู่กับเมกอภิสิทธิ์นะครับต่อแถวนะฮะ
FC แฟนคลับนะครับขอความกรุณานะครับเดี๋ยวให้นักมวยน้องเม็กนะครับได้พักนะฮะ ได้พักก่อนนะครับใครที่รอถ่ายรูปเดี๋ยวให้เสร็จสรรพทุกอย่างนะครับเพราะว่า น้อง
โอ้โห
ทำการแข่งขันเนี่ยเหนื่อยนะโอ้โห
คุณแป้งฝุ่นครับคุณดูครับคุณแป้งฝุ่นคุณดูครับสาวๆฝั่งเมกอภิสิทธิ์นี่คือแบบ
ครับผม ครับผมแต่ทำไมกูต่อยไม่มีแบบนี้บ้างนะ มีแต่พวงหลีดพวงใหญ่ๆมาให้กู โอ้โห
ผมบอกได้เลยนะครับว่าสนุกแล้วมันมากครับคู่นี้ครับสมกับการรอคอยนะฮะค่ำคืนนี้
แน่นอนครับ และผมบอกไว้เลยว่าครั้งต่อไปของมังกรไฟเนี่ย
ครับ
เด็ดกว่านี้แน่นอน
เด็ดตัวนี้แน่นอนครับ
เด็ดกว่านี้แน่นอนอุ้มเอาไว้ก่อน
อุ๊บเอาไว้ก่อนนะครับ
แน่
นี่ครับขอบคุณเสียเล่เต้นมังกรด้วยนะฮะ
เพราะว่าครั้งที่แล้วนี่ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์อย่างนะฮะให้ไผ่
ที่ ครับ
พงศธรนี่มันต่อยมวย
ใช่ฮะ
นี่
วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านนะครับอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับยังมีมวยให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะฮะรอสักครู่นะฮะตอนนี้ก็ปล่อยให้น้องนะครับนักมวยทั้งคู่นะครับถ่ายรูปกันบนเวทีก่อนนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ใจดีของเรานะฮะ จากเสียโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ กับหนังเรื่องไคอ้อเร็วๆนี้นะทุกโรงภาพยนตร์นะฮะ17 กรกฎาคมนะฮะโอ้โห กรีดการ์ดน่าดูเลยหนุ่มเม็กอภิสิทธิ์ของเราอันแน่อันแน่
โอ้ ใครที่รอถ่ายรูปกับน้องส่วนตัวนะครับเดี๋ยวให้น้องได้พักผ่อนก่อนเนาะ
ครับผม
นะฮะก็ขอบคุณ FC แฟนคลับของน้องเมกอภิสิทธิ์นะครับ
ใช่ครับ
แน่ที่มาให้กำลังใจ
เชื่อไหมเมื่อก่อนผมเอย่างนี้นะ
ทุก จริงเหรอ
จริงๆอย่างนี้
โอ้ยแล้วตอนนี้หายไปไหนหมดแล้วครับคุณหยองครับ
ได้ผัวไปหมดแล้ว
ตี
ครับผม
โอ้
มันได้ผัวไปหมดแล้ว
น่าสงสารเลยครับเนี่ย
ครับเมื่อก่อนคนใต้ฝุ่นก็อย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อถึงเมื่อก่อนถึงเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแบบนี้ครับ
โอ้โหครับก็ขอขอบคุณ FC นะฮะแฟนคลับของน้องเมกอภิสิทธิ์ด้วยแล้วกันนะฮะครับผมที่เข้ามาเชียร์กันใน สนามมวยนะครับ เต็นท์รถมังกรของเราครับ
ครับผมสนามมวยชั่วคราว
ไม่ชั่วคราวเลยครับ
นะทำไม
ตลอดครับ
อ๋อคือเห็นตั้งไว้ตลอดเลย
เหลืออีกนะครับนี่ครับคู่มวยต่อไปนะครับจากเต็นท์รถมังกรดาว7 บาทส่งเข้าประกวดอีกแล้วครับผมอยู่ฝ่ายน้ำเงินนะฮะ เจอกับผู้ใดหลักวันนี้ อ๋อ อัปปื๊ด
อัปเปอร์
ตีเต็นท์มังกรเหรอ
โอ้ชื่อ
อัปปื๊ด
อัปเปอร์
ซื้อนักมวยวะนี่ อัปปื๊ด โอ้ซื้อจะอึดจะอยากซื้อมาตักกันเนาะ
เจอกับอรินสิทธิ์
ฮะ
อาปื้
เจอกับใคร
อารันอาริน อารินสิทธิ์ในอัน อ๋อ
คนไหนวะ อัปปื๊ด
อาปื้อาปื้
อัปปื๊ด
อาปื้เอา
อ๋อลูกไม่ใช่เฮียนอยู่โคกบักบกบ้านสะปืนวะโอ้ยจื้อได้แล้วจื้อได้แล้ว
ใคร
เขาเป็นทหารนะครับผม
แมน ไอ้มีต้นบักม่วง ต้นบักม่วงอยู่หน้าบ้านเป็นวะอ๋อ
เขาเป็นทหารในวงไฮโลมาก่อนครับ
ไอ้ลูกพ่อใหญ่สียิงโอ้ อ๋อบ่แมนบ่ อ๋อบ่แมนนะ
เจอกับอารินนะครับสิทธิ์นายอันนะครับเอาเป็นยังไงบ้างครับนายอันครับ
ครับก็โอเคอยู่ครับอยู่ปากทางมันห้องฮี่ครับมานี่ครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ
โอ้ มึงเลย
ตอนงวดที่แล้วไพ่พวกสะท้อน
ไผ่พงศธร
มันจะ
ไผ่
ไอ้ มักเล่าอยู่ครับไผ่พงศธรครับมาเบิ่งเล่าตลอดครับ ท่านสมครับ เห็นไหมครับ
บ้านไหน
ปากทางห้องฮี่ครับ
มันเป็นงานคืนสู่เยาไง
ครับงานสุยเย้าครับ
อาบน้ำใส่อัน
อาบน้ำปั๊มครับ ครับผม
กี่โมงไหน
ขี่ปั๊มครับ
ครับปีพาดมาครับปีพาดครับปีพาดมวยครับ
อ่ะ
ไหว้ครูครับ
ปีเป่านักมวยรำครับ
พุ่นแล้วมังกรพุ่นแล้วมังกรพุ่นแล้ว
โอ้โห พยาเจิญฝั่งซ้ายมา
น้ำต่อ54ใครมาหาผมได้นะ
อ๋อต่อ5 คนกับ4 คนอ๋อ
ใช่ครับ
เออ
น้ำเงินครับน้ำเงินครับ
แล้ว นายอั๋นคิดว่าจะสู้ได้ไหมครับ
ปากทางมาน้องฮี่ครับ
ปากเกือบแหวก
คุณเบนเลย
ถือเขียวได้อันเลยว่าจกเอาโอ้ยหาวไง อาจารย์เหลือเฟือครับขอเชิญด้วยฮะ อาจารย์เหลือเฟือครับมาช่วยหน่อยครับ
อันคู่นี้มันเปรียบกันมังหันมันบ่ เปรียบกันมัน มุมน้ำเงินนี่คือเต้นมังกรส่งเขาประกวด มุมแดงมาจากไสล่ะ
อัน
มุมแดงมาจากบักอันกาฬสินธุ์
อ่า
ตีกันดีๆสุดเด้อ
มวยครับ ปีพาดเบา
เอา
โอ
เอา
้
เอา
โอ้โหเต้นมาก่อนครับส่งเข้าประกวดครับ
มวยน้ำเงินมันคือจู่โจมแต่ว่า ล้อมกรรมการจัดแจ้ง ขึ้นมามวนด้วย เล่นไผเล่นไผเล่นไผ เล่นแดง ว่า เสียเลยยังจับแดงนะครับใครจะไม่เล่นเอา
โอ้
น้ำเงินเป็นไง
ดี
ยก
ดีว่ะ เดี๋ยวรอบ
เยี่ยม
โอ้ใจเย็น
ยัง